ท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอควีนพยากรณ์หรือ QueenB Channel นะคะ วันนี้หมอควีนจะมาให้ พลังตัวเลขเสริมเสน่ห์ มีคู่ครองดีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะสำหรับสาวๆหนุ่มๆหรือ ท่านที่นะคะอยากเปลี่ยนเบอร์โทร ให้มีเลขมงคลเหล่านี้ติดไว้นะคะ มาดูพลังตัวเลขของนะคะ ความหมายของพลังตัวเลข ถ้าคุณเน้นในด้านสดใสอ่อนหวานน่ารักละมุนละไมเป็นที่ถูกตาต้องใจ ให้เลือกเลขที่ทรงเสน่ห์คือให้มีลงท้ายด้วยเลขหกสอง หกหก หกห้าค่ะ สำหรับท่านที่นะคะชอบความ เซ็กซี่ไฮโซ หรืออยากมีแฟนต่างชาติ สวยเก๋ มีระดับ ให้มีเลขนะคะ เลข ลงท้ายด้วยหกหนึ่งหรือเลขที่อยู่ ตรงกลางหรือ เลขเริ่มต้นก็ได้เช่นกันมีหกหนึ่ง หกหนึ่งหนึ่ง และหกสองหกค่ะนะคะ โอเคค่ะไปต่อนะคะสำหรับ นักธุรกิจ นักร้องนักแสดง อาชีพที่ต้องพบเจอพบปะผู้คนแล้วก็อยากให้คนเนี่ยนะคะชื่นชมหรือว่า อาชีพที่ ค่อนข้างจะ ปกครองผู้คนหรือว่าทำงานกับบริวารหรือทำงานกับเพื่อนร่วมงานมากมาย อาชีพที่ค่อนข้างจะ ต้อง ใช้ปากเจรจาหรืออะไรต่างๆนะคะ ให้เน้นเลขเหล่านี้ค่ะ มีเลขหกหกสี่ หกสี่หนึ่ง หกหกหก หกสี่หนึ่งหกแบบนี้นะคะให้มีเลขเหล่านี้ติดไว้ ก็จะ ช่วยขับเคลื่อนชีวิตนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเพราะพลังตัวเลขไม่ได้กำหนดชะตาชีวิตคุณแต่พลังตัวเลขมีความเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณตั้งแต่เกิด เด็ก วัยรุ่นวัยผู้ใหญ่ วัยสูงอายุ เลขเหล่านี้เกี่ยวข้องกับคุณมานะคะก็คือ เป็นเลขที่เกี่ยวกับ วันเกิด ปีพศเกิดคือพลังตัวเลขคุณลองสังเกตดูนะคะเวลาคุณอาจจะซื้อเบอร์โทรศัพท์ ซื้อบ้านเลขที่นะคะซื้อบ้านใหม่ ซื้อรถหรือทำอะไรมันจะมีเลขในดวงใจของคุณปรากฏขึ้นมาซ้ำๆนะคะมันเป็นเลขที่ดึงดูดชีวิตของคุณ โอเคค่ะไปต่อนะคะเลขอำนาจบารมี หากคุณอยากมีอำนาจบารมีโชคลาภวาสนาหรือ ชอบเสี่ยงโชคลาภลอยต่างๆให้ติดเลขนี้ค่ะ หนึ่ง เก้าแปด ตองหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งแปดแปด แปดแปด และสี่แปดค่ะ เลขเหล่านี้จะช่วยขับเคลื่อนพลังชีวิตของคุณ จะเสริมในด้านใดด้านหนึ่ง หรือหลายๆด้านก็ได้เช่นกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพลังตัวเลขเสริมดวงของคุณ เสริมเสน่ห์คุณ ให้คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ดวงชะตา บุญวาสนาบารมีบุญกุศลที่ทำ การคิดบวก การคิดดี การทำดี การไม่เอาเปรียบผู้อื่น และการตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมอันดี ทำมาหากินสุจริตใจ เลขเหล่านี้ หมอควีนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมจะได้รับความบันเทิงและเพลิดเพลินในการรับชม และก็ สามารถนำพลังตัวเลขเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตได้ค่ะ ก็ถึงไม่ได้ดีมากมายแต่อย่างน้อย ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยหรือไม่เปลี่ยนไปเลยนะคะ ถ้าเคยท่านผู้ชมเคยเปลี่ยนตัวเลขเบอร์โทรศัพท์แบบมาเยอะแยะจากที่ไหนที่ไหน ก็ ลองพิจารณาเลขที่หมอควีนให้ดูนะคะ เผื่อบางทีเนี่ยอาจจะดีกับบางท่านถ้าถูกโฉลกถูกจริตหรือว่าดวงสมพงษ์กันนำไปใช้แล้วเลขอาจจะก่อเกิด สิ่งที่ดีๆก็เป็นได้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชม มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองพบแต่สิ่งที่ดีๆ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดแชร์ให้หมอควีนเป็นธรรมทานด้วยนะคะ เป็นวิทยาทานเนาะ ขอบพระคุณค่ะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ